นายแพทย์สำเริงคุณนฤมลศรีผุดผ่อง ร้านขนมบ้านแม่สวีโดยสท.สุชาดาวัชรินทร์ คุณลำยองนุสศิริพร้อมครอบครัว คุณประสิทธิ์คุณมานิตมามาศ คุณเหนาผิวขาวพร้อมบุตร คุณสนองคุณพเยาผิวขาว คุณส้มโอคุณนกแก้ววงสางาม คุณเรนูพลเสนพร้อมครอบครัว ร้านกินรุ่งเรืองพาณิชย์ค้าวัสดุ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือท่าช้างสาขา9คุณปุญญพรศรีสุกุลพร้อมครอบครัว คุณกุหลาบรุ่งสว่างพร้อมครอบครัว คุณเพียงเกตแก้วพร้อมครอบครัว ครูสริตครูยงอรกอสุวรรณ กลุ่มเราอาสาบริหารงานเทศบาลตำบลเขาพระ กำเทียนค้าส่งโดยผู้ใหญ่นครมงคลทิพย์วาที สมาคมชาปนกิจสหกรณ์การเกษตรเดิมบางนางบวช คุณพนมคุณจันยาทองม่วงพร้อมครอบครัว ร้านดอกไม้พรประดิษฐ์ตลาดท่าช้าง คุณประเสริฐคุณเจี๊ยบโอแก้ว
ใช่กำนันเปล่าวะ
คุณโด่งคุณเจี๊ยบ
คนคุ้มไกล
งานเจ้าภาพขอขอบคุณ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่นำสิ่งมาเคารพ
อะไรนะ ไม่มีออกเข้าไปนู่นเลย มา ได้ดูได้ไหม เดี๋ยวไว้นะ เหมือนว่างั้นไม่ได้ถามไม่ใช่ไม่ใช่ ฮะ เร็ว ไอ้ไม้ดูเหมือนว่างั้น
คนได้ก็ไปติดต่อ
ร้อนเลย บอกพี่เขา ไปหาน้อง
อยู่ไหน
ฝั่งโน้น ตรงระฆังเห็นไหมไม่ใช่ตรงระฆัง
เหรอตรงไหน